อืมนี่วิเคราะห์หน่อยสิยังไง
เออ
ปกติหนูจะมาเป็นหมอดูแต่วันนี้หนูใช้ศาสตร์แบบหลักการเลย
เออ เอาถาม
ไม่
เฮ้ยเหรอ
จริง
เป็นหมอดูวันนี้เป็นแบบนักวิเคราะห์เลย
โอ้ใช้เหตุและผลเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ รายการนี้หนูจะบอกว่าเป็นรายการที่ดังมีประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว พี่เมีย
ยังไม่ถึงปีเพิ่งมา
เจ็ดแปดเดือนเจ็ดแปดเดือนแล้วเออเจ็ดแปดเดือนแล้ว
เออใช่
อืม เขารู้เขารู้คนนี้เขารู้
เขารู้รู้
เออ
เขารู้เออ
จริงๆหนูจะบอกว่าคุณนัทเนี่ยไม่น่าใช่
ไม่น่านะ
ถ้าเจอนักมวยอย่างเงี้ยมาสี่คนหนูก็เอาลง มันมันมันไม่มีแรงเดิน
คือไม่มีศักยภาพเลยเหรอ
ไม่มีอะไรมันมันดูไม่ใช่นักมวยอ่ะเอาจริงๆเหมือนอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าต่อยต่อยตอนทางด่วนได้อยู่ตรงนี้นะฮะ
<laughs> ต่อยเล่นต่อยเล่น
คุณดูถูกเขามากเกินไปแล้ว
อ่า หนูจะบอกว่าอย่างคุณไอซ์เนี่ยเขาจะคิดแหละแน่ๆว่าแบบชุดไทยเนี่ยไม่น่าจะคู่กันหรอกเอามาหลอกแบบให้แขกรับเชิญคิดเยอะ
เออ
แต่จริงๆคู่คู่ของคุณไอซ์ก็คือคุณดีมค่ะ
เอางี้เลยนะ
เอาอย่างนี้เลยฟันง่ายๆตรงๆอย่างนี้เลย
ซ้อนเข้าไปอีก
ใช
ทำไมเพราะว่าเขาหลอกมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าจะหลอกใช่ไหม
่ เขาประชุมกันมาเกือบปีเรื่องคู่เนี้ยเรื่องเอาเรื่องเรื่องชุด
ถาม
รายการ
มาประชุมมาหลายวันแล้ว
เออหมอดู หมอดูเล่นใหญ่ ฮะ
อ่าแล้วตามสถิติ หมอดูเราถ่ายค่อนข้างแม่น
อ่า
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 อืม
เอาเป็นว่าหมอดูสถิติดี
เออ
อ่า
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้ว
ก็แล้วแต่เขียนคำตอบฮะ
เอาไง